ครับมื้อนี้ก็มาตกปลาอยู่แพ ไตตอง ว่าไอ้แพพุ่นแล้ว พอดีมาก็ลองเบิ่งครับมามาลองเบิ่งพ่อก็โทรหาเราเนาะ อีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้มายามเพิ่นพี่น้อง มาตกปลา เพิ่นว่ามีปลาสุแนวมีทั้งอีแปง ตะเพียนพี่น้อง เอาเหรียญปลาน้อยไปก่อน ปลาใหญ่นี่ก็อยากได้อยู่แต่ว่ามันต้องบาดมันสบแล้วว่ะ ก็มาลองมึงพี่น้อง
สูตร
ก็สิมาลองสปิวน้ำเล้าพร้อม
บอกสูตรเพิ่นแหน่
ว่าเราว่าสอนสปิวเบิ่งใน
สูตร
YouTube ก็เฮ็ดตะกร้อแล่นแน่ สายสั่นแน่เราก็สอนไว้ก็เลยอยากมาถามเราพร้อมอยากมาฝึกเรียนน้ำเรา มาเบิ่งให้เราเฮ็ดให้เบิ่งครับสปิวแน่ ชิงหลิวแน่ แล้วก็ตะกร้อ คาราบาวแน่ ตะกร้อยังเกาะละวาน
แต่ก็ยืด
ตะกร้อยืด แต่คันผู้ใดอัน นั่นก็ไปเบิ่งใน YouTube นะครับช่องยังก็คน
คนข้างเขื่อน
คนข้างเขื่อนครับเพิ่นเราสิสอนให้เฮ็ดหยังก็ตะกร้อคาราบาว
อืมแต่ก็คาราบาวแต่ก็ยืดได้
ตะกร้อยืดได้ไปเบิ่งครับว่ามันเป็นแบบใด ไปลองเบิ่งพี่น้อง
อันนี้สปิวสไตล์ไต๋ต๋อง
ครับผม
เล่นจังซี่ก็คือ สูตรผมนี่มันสิบ่คือชาวบ้านเขา
อ๋อคือบ่คือเนี่ย
มันอัน มันบ่แม่นสำหรับคน เล่นเป็นน่ะนะสำหรับคน
อันนี้สำหรับมือใหม่โอ้ครับ
สำหรับมือใหม่สำหรับหัดเล่นง่ายๆเล่นง่ายแต่ได้ปลาเด้
นี่แหละผมเสียเรียกนี่แหละ เจ้
มันมันสูตรนี้มันมันสิเร็ว ก็คือเฮา
แบบนี้ครับ
ตัวเหยื่อนี่มันสิมี stopper ล็อกอยู่นี่เห็นบ่
โอ้นี่เราเรียก stopper บ่เนี่ย
เออสองตัวนี่ stopper มันสิล็อกไว้เฮา
อืม
เฮาสิเฮาสิคันตัวนี้เฮาสิปั้นเหยื่อล่อ ปั้นเหยื่อล่อหรือปั้นเหยื่ออ้อยใส่นี่
โอ้ เอาใส่มัดกิบธรรมดา
เออเวลาโยนไปมันไปไกลซั่
ใส่ลูกปัดมัดกิบ
มัดจังไดก็ได้ว่าให้มันมันเกาะเหยื่อมัดลูกหมุนก็ได้หรือมัดอิหยังก็ได้
อืม อืมแต่นี่เรามัดมัดกิบเนาะ
เพราะให้มันมีน้ำหนัก เอออันนี้มัดกิ๊บไว้ซื่อๆนี่
แล้วก็โอ้เอาลูกปัดมาข้างไว้กันล็อกไว้โอ้
เอามาค้างไว้เออเราไข่ใส่ห้ำซื่อๆนี่ไหม
ล็อกแต่ให้น้ำ
เบ็ดก็อยู่ข้างเทิง เออสิปั้นเถอะติ
โอ้ก็เอาแล้วต้องถามต้องปั้นล้อมือตัวว่ามันอยู่แบบไหน
อ๋อลองปั้นมึงเออเอาเอาได้ได้ เอา
โอ้นี่ปั้นปั้นอ้อยเงี้ย
เออปั้นเนื้อตัวล่อเขาเอิ้นตัวล่อ
ตัวล้อโอ้ตัวนี้ล่ะ
ไตสไตล์ไตตองตัวนี้เขาจังใส่เบ็ดเบ็ดนี่เขาสิใส่ใส่เดือนก็ได้หรือสิปั้นห้ำใส่ก็ได้ปั้นน้อยๆใส่นี่
โอ้
ปั้นห้ำใส่มึงด้วยน้อยๆนี่
เนี่ย
ลองเบิ่งนี่เออสิได้อธิบายให้ฟัง ชิงเหลียวกับสปิวสไตล์ไตตองนี่ผูกคือกัน เล่นง่าย บ่ต้องไปตั้งทุนหยังทุนยากเป็นเล่นสไตล์เล่นง่ายๆสบายๆเออนั่นให้น้อยๆ
แบบนี้เลยเนี่ย อ๋อ
พอหุ่มเบ็ดนี่ล่ะ
ค่อยป่าคาบครับรถ
เออแม่นปลาคาบได้นั่นล่ะเออ ตัวนี้เฮาสิปั้นเหนียวๆแข็งๆแต่ตัวนี้เฮาปั้นนุ่มๆเพราะปลามันยังกินได้ง่าย
อืม ครับ
มันยังห่อนเบ็ดง่ายสมมุติว่าเฮาเหยื่อไปนอนพื้นสิมันสิลอยจังซี่
อืมป่ามาตอนนี้ก็คาบครับ
เออมันตัวมันเห็นตัวเทิงมันตัวน้อยกว่ามันก็กินตัวเทิงล่ะ
<laughs>
กับตัวเทิงเหมือนมันจังกินตัวล่าง
ครับ
บางเทื่อเฮาเฮาสิกัดปั้นเหยื่อใส่เดือนหยังจังซี่เฮาใส่ใส่เดือนเฮาสิ เล่นนอนพื้นก็ได้เฮาหลุด stopper ลงมาจังซี่นะ
โอ้
หลุดลงมาจังซี่ใส่เดือนก็จะนอนพื้นปลาบางอย่างมันกินอยู่พื้นพี่เด้
อืมครับ
บางอย่างปลาตะเพียนปลาหยังมันมันมันมักกินลอยๆจังซี่เฮาก็ลูดขึ้นมานี่ตัวล่ออยู่พี่แต่ว่าตัวเหยื่อนี่มันกินตัวเทิงพี่เด้
อืม ตัวนี้ก็เป็นทุน
เออสอง stopper สองอันน่ะผูกล็อกทุ่นไว้เฮาวัดระดับน้ำว่าทุ่น น้ำเลิกน้ำตื้นทำไรเฮาก็วัดลงไปให้ให้หางมันโผล่
โอ้
ให้หางนี่มันโผล่ให้เต้านี่จมน้ำให้หางมันโผล่
ถ้ามันจมหลายก็หูดขึ้นมาอีก
หดขึ้นไปอีกเออ
อืม
เล่นง่ายๆบ่ต้องอันคันแม่นคนเล่นเป็นระดับอันนั้นอีหลีเขาสิช่าง เขาสิทวงทุนทวงหยังให้มันตั้งแต่สูตรไต๋ต๋องนี่บ่เอาง่ายๆเลย
ไง
ตัวนี้ฮอดพื้นตัวนี้อยู่พ้นน้ำใส่ได้ เล่นง่ายๆ เอาลองมึงเนาะ
ครับผมลองเบิ่ง
อ่าเอาเอาเอา
นั่นแหละ
วัดวัดวัดระยะกัน
มันดี
มานั่งในห่มพี่
เดี๋ยว วัดระยะ
ก็ใส่หมูยัง ตอนกินหมูหันกินดีกว่า
จริงจริงฮอดระยะขวดได้ตัวใหญ่ ได้ปะ จึ๊ก
รุด
อยู่
อยู่ปันเดือนเลย
ปลาอะไรเอ่ย
อยู่ปะ
สปิวสายป่าสไตล์ไต๋ต๋องปลาอะไรเอ่ย
อยู่
หลุดครับ
ปลาคุณแปง
ปลาอะไรนะครับ
โอ
ปลาคุณแป้ง
ยปลาหน่อยปลาขาวสร้อย
ปลาขาวตากลมถูกปะ
ปลาขาว
ปลาขาวยัง
ปลาขาวสร้อยครับปลาขาวสร้อย
ปลาสวยปลาขาวสวย ตัวน้อยกับปลา
อืม
อืม
อืมเก็บกันครับ
มือใหม่ครับมือใหม่
เช้านั่งลงได้ตัว
เซียนหนูมาหัดตกปลานะครับ
อืม
เซียนล่าหนู ยูทูบเบอร์ชื่อดัง จากการล่าหนูมาตกปลา สไตล์ไต๋ต๋องครับ
หมดเยอะแล้ว ไส้เดือน ใช่ เห็นปะ ใส่บ่ ใส่
เอ้า คือบ่สับลงหนึ่งนี่
ยังว่ามัน
ข้าเบิ่ง
ท้าเบิ่งตัวพี่
อย่ามาเบิ่งกับฉันเลย
ซับได้หรือมั้งอะนะเดี๋ยวให้ไปวืดเดี๋ยวนี้ซับเลย
เบิดดอน ใส่จักดอน
ปลากินสปิว หลายรอบแล้วครับสับไม่ทัน ซับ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  เอออยู่แล้วครับงานนี้อยู่แน่ๆ
อยู่แน่ๆครับ
อยู่แน่ๆมาแล้วครับ
มาแล้วครับแซงนำไปก่อนแล้วครับ
สปิวสายป่าสไตล์ไต๋ต๋องครับเล่นไม่เป็นก็ได้ปลา
เล่นไม่เป็นก็ได้ปลาที่ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเซียนหนู
สุดยอดครับ
นักล่าหนู
สุดยอดครับผม
เออ ยูทูบเบอร์เหมือนกันครับชื่อดัง ปลา มาแล้วครับทับแต้มนำมาโอ้ตะเพียนสวยครับสวยครับเอามาขายโชว์กล้องหน่อยครับโชว์กล้องหน่อย
ตัวแรกตัวแรก
อ่า แต้มแรกครับแต้มแรกมาแล้วครับตะเพียนไซส์สวยครับผม
สปิวนำไปหลายตัวแล้ว
ทำแต้มตามแล้วครับอันนี้ตะกร้อวิ่งสิอันนี้ตะกร้อยืดได้ครับตะกร้อยืดได้หดได้สไตล์ไต๋ต๋องครับผม
ตัวแรกตัวแรก
ตัวสวยครับ
บ่ลากเลยเว้ย ตอนเรียนตอดหัวอยู่
เป็นการดวลกันระหว่างสายยาวสายสั้นครับ สปิว สไตล์ไต๋ต๋องครับ สปิวสายป่ากับตะกร้อยืดสายยาว ดวลกันระหว่าง สองสามีภรรยายูทูบเบอร์ชื่อดัง นักล่าหนู เล่นอยู่ บทสับวงหนึ่งนี่เนาะ
อืม
สับบ่ท่านดิ
เอาบ่ทัน
จึ๊ก
วัดบ่ได้
เนี่ย
หยอดผู้ละโฟมเสียคุณ
ผมแตกเอาไม้เลย อีกแต้มหนึ่งแล้วครับ
เอาออกมาพี่แม่ไกลๆแม่ตัวไปข้างอย่างนั้นนั่นมันก็ลุยอยู่แล้ว
แต้มเล็กๆ
แบบเล็กๆเหมือนเดิมครับ นี่ขั้นเดียวไหม เนี่ย เออ
อยู่อยู่ เอาละครับ
สมคือสมคือตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ครับมาแล้วครับโอ้เบลเลอร์เลยตัวนี้ใหญ่มากครับเอาละครับ
ใหญ่ครับใหญ่
โอ
สปิ้วสายปลาตกไม่เป็นก็ได้ปลาครับตัวใหญ่ครับใหญ่
บักใหญ่บักใหญ่ บักใหญ่บักใหญ่
โอ้โห ตกไม่เป็นก็ได้ปลาสไตล์ไต๋ต๋อง ตกสนุกตกยังมีความสุข
อืม
สปิวสายปลา
ตัวเบลอตัวเบลอ
อืมตัวนี้ใหญ่ โอ้โห
เอฟเอฟเอฟเท่าฝ่ามือ
กำไม่มิดเลยครับ
อืม
เอาละครับ
ฝ่ามือ
เอาละครับ แม่นางทำแต้มตามแล้วครับอยู่ไม่เอ่ย
ตัวเล็ก
อยู่อ่าตัวเล็กกว่า เล็กก็นับแต้มครับ
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆ
โอ้ใหญ่กว่าอยู่
ใหญ่ก็กองหนุนอยู่ครับไม่เล็กครับไม่เล็กใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ทำแต้มตามมาติดติด ระหว่างสายสั้นกับสายยาวครับ นั่นเห็นว่าขันซับปั๊บมันสิติด มาอีกหนึ่งแต้มครับ สับปันโดน
ครับเป็นโดน
แต่แต้มเล็ก
ตัวใหญ่ๆ
ใสบึกบิ๊ก
ใส่บิ๊กบิ๊กใหญ่กว่านิ้วมือนิดนึง
ใสบิ๊กบิ๊ก มาแล้ว
มาอีกหนึ่งแต้ม สปิวสายป่ามาอีกหนึ่งแต้ม ตัวนั้นปลากินปลากินปลากินไม่นั่ง แมน
มันเสียงอะไรดิ
ปลายมันคันดิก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 อยู่ นั่นปลากิน ปลาเอาเอาเอาละครับทำแต้มมาติดติดโอ้ขาด น่าจะขาดครับ ขาดเลยครับ
ขาด
เรียบร้อย
ก็ขาด
ขาดไม่ขาด
ขาดรอดรอด
อยู่ไหมปลาอยู่ไหม
ไม่ปลากินได้หรอก
ปลาอยู่ไหมเอ่ย
น่าจะอยู่อยู่ น่าจะอยู่อยู่จ้ะน่าจะอยู่
อ้าวอยู่ครับอยู่ทำแต้มมาติดติดเมื่อกี้นึกว่าขาดไม่ขาดครับ โอ้โหตัวสวยครับสวยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยทำแต้มมาติดติด
สกอร์วิ่งตัวแรก
ตะกร้อวิ่งครับอันนี้ตะกร้อวิ่งซิ่งจวด
ก็วิ่งตัวแรก
โอเคเอาละครับนี่คือผลงาน
ครับผมงานครับ
ฝนไล่ครับผลงานต้องรีบไป
ฝนฝนไล่ก่อน ว่าให้ในเวลาขึ้นเอาพี่น้อง
เออสวยสวยครับมีแต่ไซส์สวยๆเออ
ครับ งาม
โอ้ตะเพียนอีแปง นี่มือใหม่หัดเล่นนะครับ
มือไม้หัดเล่นครับ
เล่นสปิวไม่เป็นตกไม่เป็นก็ตกได้ อ่า
ยอดครับสุดยอด
เซียนเซียนกองหนุน
ครับผม
อ่าโอเค
พูดนะครับฝนตกไล่แล้วกลับบ้านเฮา
ครับ